เมื่อวานนี้โดนมานะเมื่อวานนี้โดนมา ใครมันแวบแวบ
ข้าจะปลดเปลื้องพันธนาการทั้งปวง คุ้มกันข้า คชสีคำราม
เอรันดอร์มันจะมาไวนิดหนึ่งนะครับ เพราะเราเอาเลสเข้ามาแหละ
ทุกสรรพสิ่ง หวนคืน
บนสีนะบนสีนะเอรันดอร์มันมาถึงแล้วนะครับ
ข้าดูแลตัวเองได้คชสี
เอรันดอร์ไปกลางแล้ว โอ้เยอะ เยอะ
เมื่อแสงแกร่งกล้าความมืดจะดับสูญ
โอ้ย ผมยังไม่แข็งแกร่งแป๊บนึงนะ ผมยังไม่แข็งแกร่งเลย
จง แก่ข้า
สวยแต่ผมไปก่อนนะ เอรันดอร์มันมาแล้วนะผมไปก่อนแล้วนะ
คือผู้พิทักษ์
<laughs> เรือจะหมดตุรัว <laughs> แต่ฟาเรน skin สวยนะ เฮ้ยนี่ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ หัวมาจ้าเหรอ ไอตัวเนี่ยไอตัวอ้วกมาจ้าใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
พันธนาการทั้งปวง
การคืนชีพของมังกรแห่งแสง 1/3 นะครับ อ้าวแวบเควง ผมมาแล้ว
ทุก หวนคืนสู่สมดุล
โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะแช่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 สวย ตายไหมตายไหมตายไหม ตายไหมเอ้าเราตายเหรอฝั่งนู้นไม่ตายเลยเหรอ ว้าย เลือดไม่พอ โอ้นิดเดียวนิดเดียวสวยแล้วสวยแล้วครับ ยังไงแล้วมันก็ต้องเข้ามาถูอยู่ดีแหละ <coughs> สู้ๆนะครับ ได้ครับได้ครับเข้าให้ถนัดนะครับ อุ้ย ป้อมไม่ยิงเลยเหรอป้อมไม่ยิงเลยเหรอป้อมมันไม่ยิงเอรันดอร์เลยเหรอผมมันไปไวขนาดนั้นตายยังไงก็ต้องตาย
เมื่อแสงแกร่งกล้าความมืดจะดับ
โอ้ย อ้าว กดของลมไม่ทันอ่ะ ป้อมมันยิงไปก่อนเมื่อกี้นะ ป้อมมันยิงไปก่อนเนี่ย ป้อมไม่ยิงแล้วเราไม่ตายเมื่อกี้ กดของลมไม่ทัน <laughs> เมื่อกี้กัดหัวแรดดังมับเลยเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียง แรดร้องแล้ว กำลังไปนะครับ เฮ้ยเขาอยู่กันเยอะใช่เหรอ ยิงยิงเข้าไปดิยิงยิงเข้าไปดิ เออแรดตายใช่ไหมแรดตายใช่ไหมมันก็ไม่ตาย แรดตายใช่ไหมแรดตายใช่ไหม แรดตายใช่ไหมแรดตายใช่ไหมเออถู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 โอ้ถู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  ถูใครไม่ถูมาถูอลัมมาถู แฟม ได้ เดี๋ยวชุดนี้กันนะ จ้ะ ไม่เอาเหรอ โอ้ย ลิงโคตรน่ากินเลย <laughs> แล้วไปแล้วไป ไอ้เตะเยอะนะอยู่ฝั่งนู้นเยอะนะ มังกรเล็กไหมมังกรเล็กไหมเฮ้ยเอมิลี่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  เฮ้ยใครอะใครอะ
แสงแกร่งกล้า
อ้าว เดินมาให้จับสักงั้นแหละ
You have defeated an enemy.
โอ้ย <laughs> ฉันจะอยู่เคียงคู่เธอ ของลบกดใช้ไปแล้วเมื่อกี้นะขอโทษด้วยนะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ยังไม่ได้ไกอาเลย
Your team has destroyed a tower.
ข้างบนเพียบเลยนะ อยู่บนเยอะไม่ใช่อยู่บนเยอะ <coughs> เดี๋ยวผมตามด้วงก่อนนะครับแป๊บนึงนะ
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
โอ้โห
An ally has been defeated.
It sound right, boy.
Has been defeated.
คิดเหรอ
Triple kill.
ตีป้อมดีกว่าปล่อยมันหนีไป
Quad kill.
โอ้ควาคิวเลย
Mega kill.
โอ้ยเมกาคิวเฮ้ย
ข้าดูแลตัวเองได้ Your team has destroyed a tower.
ว้า โอ้ย มาถูอะไรแล้ว ก็บอกว่าแล้วมันต้องถูเอาลำมาจับนะเนี่ย ชอบมาถูปัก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 โอ้โหดูคนแรงเลย ไปโลมให้คอมเขาโลมให้คอนเขา คิดว่าจะไม่ไหวนะไม่ได้โลมให้คอนนานแล้วนะ เขาเล่นกันดีด้วยนะ ว่ามากับคุณแอมควีนนะสบายโอ้โหเขาเล่นเก่ง <coughs> เก่งมากๆเลยนะสองท่านเลยนะ มาถูแล้วมับมันเนี่ย ตอนนี้ผมคิดบ่อยมากคิดมันแปลว่าอะไร รู้จักแต่ไอ้นะ มาคิดอะรัดด้านแรกนะ คิดแปลว่าอะไรคิด ภาษาวัยรุ่นอีกแล้วเหรอผมแล้วแก่เกิน ที่จะเรียนรู้ภาษาวัยรุ่นแล้วนะ เขาเล่นกันค่อนข้างดีนะครับ ตายทั้ง3ตัวเนี่ยใครฆ่าเราเนี่ยอ๋อตอนไปจับเขาใช่ไหม สู่ขิด ไม่รู้ ขอโทษจริงไม่รู้จริงนะ <laughs> อะไรคือสู่ขิด